สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไทยสะใภ้เยอรมันนะคะ วัน รถไม่อยู่ มีคนเอารถไป <laughs> มีคนขโมยรถเปิ้ลไป แล้วเปิ้ลจะขับรถไหนเนี่ย โอ้ย ต้องไปเอารถ แม่ค่ะทุกคน เปิ้ลคิดว่ารถเปิ้ลอยู่ ฮะ เอาวางไว้ตรงนี้ลูก นี่ค่ะ เราจะไปกันสองคนแม่ลูกนะคะ สามีเปิ้ลไม่อยู่นะคะ เราจะไปกินซูชิกันสองคนค่ะ เดี๋ยวเปิ้ลต้องขึ้นไปเอากุญแจรถใหม่ก่อน เอารถไป
หืม
รถเปิ้ลไม่อยู่นะคะ สามีเปิ้ลแอบเอาไปวันนี้ก็เลย มารถแม่ค่ะ <laughs> ไปรถแม่กันค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะทุกคน ขับรถแม่ค่ะวันนี้ นู่นค่ะ ส่องให้ทุกคนดูนะคะนุ่นเดี๋ยวเราจะไปขับไปประมาณห้านาทีค่ะ ขับไปประมาณห้านาทีก็ถึงแล้วนะคะ ห้างใหญ่ๆข้างหน้าของเราหันมาทางมามาบ้าง โอ้ <laughs> มีการให้แอบให้ลูกถ่ายให้นะวันนี้ โอเคค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้างเลยนะคะทุกคน
บ๊ายบาย
นี่ค่ะ ถึงแล้ว นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่าทำไมไฟมืดๆเนี่ย อ๋อ เปิดประตูเปิดแล้วลูก อันนี้เป็นห้างคาฟลันนะคะ ห้างใหญ่แล้วก็จะมีร้านซูชิมาเปิดอยู่ข้างบนนี้ค่ะทุกคน ไปค่ะ อันนี้แซบกันค่ะทุกคน อะไรนะลูก ไม่ใช่ลูก เป็นของเวียดนามเนี่ยค่ะ บรรยากาศร้านเป็นแบบนี้ เคส ถ้าเกิดว่าพาไปกินอาหารเยอรมันไม่ไปนะคะ ถ้าพามากินอาหารชีซูชิมา นี่ค่ะ ถึงแล้ว ร้านเขาเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ สวยมากร้านข้างใน ไปค่ะ เข้าข้างใน หาที่นั่งค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ค่ะ นั่งตรงนี้ดีกว่า ที่เดิมออกมาลูก หืม สวยไหมคะบรรยากาศในนี้ สวยมากยิ้มปิ่มเลยค่ะทุกคน ดูข้างใน โอ้ย สวยจริงๆเด้อ นี่ โอ้ ของโปรดค่ะ ดูบรรยากาศข้างนอก สวยมากเลย มาดูเมนูนะคะ น้ำอร่อยทุกอย่างเลยค่ะทุกคน อร่อยมาก แก้วละหกยูโรนะคะ
ซาชิมิ
นี่แล้วก็จะเป็นเมนูซูชิ มีซูชิ มีอูด้ง มีเป็ด มีอะไรทุกอย่างค่ะ
อูด้งคืออะไร
อูด้งก็คือไอ้ที่หนูเห็นนะที่เป็นน้ำซุปอะมาแล้วค่ะ น้ำดื่มของเปิ้ลค่ะทุกคน ไหนแค่ลองชิมว่าอร่อยไหม
ไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่มีค่ะ
อืม
พอแล้วค่ะ มาเดี๋ยวเปิ้ลชิมน้ำให้ดูค่ะ อืมหวาน หวานอร่อยมาก น้ำตาลอย่างเยอะแหละ น้ำตาลเยอะมาก ก็ ไม่ได้ทำวิดีโอมาตั้งเป็นเกือบปีเลยนะคะทุกคน คือแบบว่าชีวิตของเปิ้ลตอนนี้ก็วุ่นวายมากเลยนะคะ กับงานใหม่ แล้วก็กับ เอ่อ การเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเนาะ มันก็เลยทำให้เปิ้ลไม่อยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากไปทำงาน แล้วก็อยากกลับบ้านมากินอาหารเฉยๆ ยังไม่อยากแบบอัดวิดีโอลงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่วันนี้นะคะก็เริ่มรู้สึกว่ามันเริ่มหน้าหนาว อารมณ์เริ่มมาแล้ว พอหน้าร้อนมันร้อน มันไม่ค่อยมีอารมณ์ใช่ไหมคะ พอหน้าหนาวอารมณ์มาแล้วก็อยากจะมาทำวิดีโอออกมาข้างนอกกับลูกวันอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้สามีเปิ้ลไม่อยู่นะคะ เขาพาเพื่อนไปซื้อรถ แล้วก็ไปซื้อล้อสำหรับหน้าหนาวให้เปิ้ลอะไรเงี้ย เขาก็เลยไม่ได้มาด้วย แล้วก็สามีเปิ้ลก็เพิ่งไม่สบายเมื่อวันเกิดนะคะ ก็เลยไม่ได้จัดงานวันเกิดเนาะ ช่วงนี้เราก็เลยค่อนข้างจะวุ่นๆนะคะ วันนี้ก็เลยออกมากินเป็นร้านเวียดนามนะคะทุกคน เป็นร้านซูชิเวียดนามนะคะ แล้วก็จะมีอาหารต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ เปิ้ลมาแล้วครั้งหนึ่งอร่อยนะคะ ก็เลยพาเคทมาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูหน้าตาอาหารกันนะคะทุกคน อย่าพึ่งนะคะ <laughs> อย่าพึ่งให้ลูกกิน นี่ค่ะ เปิ้ลมากี่รอบก็ต้องสั่งนะคะ เป็นฮะเก๋านะคะทุกคน อร่อยมากๆ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่านะคะ อ่ะ เกี๊ยวซ่าก็อร่อยมากแม่ อย่าพึ่งค่ะ <laughs> เริ่มเลยค่ะ ชิมได้ค่ะ
มันคืออะไรแบบ
<laughs> อันนี้เป็นฮะเก๋า อ่ะ ชิมแล้วเล่าให้ฟังด้วยว่าอร่อยไหม เป็นไง อื
อืม
ม ตลอดอ่ะ อือ ตลอด <laughs> อ่ะ ลองชิมเกี๊ยวซ่าด้วย เดี๋ยวชิมหมดสิคะ
อันนี้มันคือ
<laughs> เคสชิมฮะเก๋าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะชิมเกี๊ยวซ่าค่ะ อือหือ อร่อยเหมือนกันครับ อร่อยมาก มาแล้วค่ะทุกคน โอ้โห ว้าว สวยมาก ดังเชิญ โอ้เคส ลูกถามว่ากินได้ยัง กินได้ยัง กินได้ยัง เขาอุตส่าห์จะทำแบบว่ามีสวยๆให้แบบนี้ค่ะทุกคน เลิศมาก ใส่อันนี้ก่อนค่ะ ใส่ซอสแล้วเอาวาซาบิมาใส่อันนี้ก่อน แล้วหนูจะจิ้มอะไรอะลูก
อะไร
เอาจานไปตั้งตรงนี้ ตั้งตรงหนู เอาใส่ซอสค่ะ ซอสใครซอสมัน
ใส่มาใส่ซอส
อืมใส่ซอสด้วยค่ะ
เอาซอสยังไง
โอเคค่ะ โอ้โอ้โอ้ อ่ะ กินได้ค่ะ โอ้ย ยังสนุกกับอันนั้นอยู่ เดี๋ยวเอา ดูตะเกียบมามา เอาตะเกียบใหม่แล้วกัน <laughs> ใส่วาซาบิเอาลูก ใส่ลงไป ใส่วาซาบิลงมา อ่ะ กินได้ค่ะ
เอาแซลมอนก่อนนะคะ
เอาไหนบอกมา เป็นไง โอ้โห อืม <laughs> วิดีโอนะคะ อ่า เอาอะไรดี เอาแซลมอนเนี่ยค่ะทุกคน แซลมอนแบบว่าชิ้นโตๆแบบนี้ ซูมมาใกล้ๆหน่อย นี่ โอ้
อยากเอาแซลมอนด้วย
<laughs> โอ้โห โอ้ย จะเข้าปากได้ไหมเนี่ย
เอามาเอาเข้าปากเลยค่ะ
โอ้ย ขออีกสักนิด อืม อร่อยมาก
มันปิดแล้ว
ไม่ยอมแพ้ค่ะ แซลมอนอร่อยมาก อืม มีสองชิ้นค่ะ คนละชิ้นลูก <laughs> อื้อหือ คนนี้ เจ้าแม่แซลมอนนะคะทุกคน กินดิบทุกวัน ดู ไม่เคยกลัว ชิ้นใหญ่ขนาดไหนก็กิน <laughs> เอาจานมาใกล้ๆถ้วยสิลูก ถ้วยไปใกล้ๆจาน อืม ลองเลยค่ะ โอ้ย คุณเนาะ
มันใหญ่จัง
เอา อ้ามเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาจานถือไว้ ถือจานขึ้นมา เออ โอ้ เป็นไง อื้อหือ วาซาบิตามเข้าไปค่ะ มันจะได้จืด เออ จืดไหม ขึ้นจมูกเลย <laughs> มาดูบรรยากาศด้านนอกค่ะทุกคน ไม่มีใครเลย โอ้ สวยมากแม่ อืม หันกลับมาที่คนกำลังขึ้น จมูก <laughs> กินอะไรดี กินอะไรดี ดูสิคะทุกคน อืม กินขิงก็เป็นด้วย โอ้ ขิง ขิงดองก็กิน มีหมดเลยนะคะ ทั้งกรอบๆ กรุบๆ กุ้งเอย ปลาทูน่าเอย แซลมอนเอย หอย
Die wäre doch die Portion.
อะไรเนี่ย <laughs>
Nudeln.
ดูจน
<laughs> Habe ich gerade zu dir rüber, jawohl.
<laughs> พนักงานตกใจว่าจะกินยังไงหมด หนูกินอันนี้เหรอลูก
Bitte schön.
ดังก็เชิญ
<laughs> Guten Appetit.
โอ้ โห พนักงานหัวเราะว่าคุณจะกินยังไงหมด <laughs> คุณอูด้งของคุณ <laughs> แล้วก็ซูชิ ออเดอร์ไปแล้วสองจานนะคะ อืม กินหมดไหมลูก ถ้าไม่หมดห่อกลับบ้านก็ได้ค่ะ อร่อยไหมคะ เป็นไง เหมือนที่คิดไว้ไหม อร่อยเหมือนที่คิดหรือว่าคิดว่าอร่อยกว่านี้
อันนี้อร่อยกว่า
โอ้ที่คิดอร่อยกว่าเหรอ หรือว่าอร่อยกว่าที่คิด อันนี้อร่อยกว่า <laughs> งง อืม มาลองดูไอ้กรอบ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 ๆนี่อะไรเนาะกรอบกรอบโอ้ ว้าว ข้างในมีอะโวคาโดแล้วก็อะไรไม่รู้นะคะเนี่ย ไก่ โอ้คนนั้นยังดูดอยู่ไม่หาย <laughs> ไม่รู้จะกินหมดไหมต้องได้ห่อแหละเด้อ <laughs> กินอยู่ดีๆฝนตกค่ะ กำลังอากาศดีๆฟ้ามืดหมดเลยค่ะ ทางเราก็ยังไปได้ช้าๆนะคะ ไปได้อย่างช้าๆ <laughs> ไม่รู้จะหมดไหมวันนี้ อันนั้นห่อค่ะทุกคน ห่อนะคะ ถอนหายใจแล้ว บ่ไหวบ่ไหว <laughs> ไปไม่ไหวแล้วค่ะ กินได้เท่านี้ค่ะ อันนี้ห่อแล้วหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวอันนี้ก็จะห่อกลับบ้านอีกค่ะ กินไม่หมดแล้วก็ห่อไว้กินตอนเย็นได้เนาะ ใช่ไหมคะอิ่มไหมคะ
เอาซูชิไปโรงเรียนได้ไหมคะ
ไหนตอนแรกบอกว่าจะกินหมด <laughs> ทีนี้เป็นยังไงคะ
คิดว่ามันเป็นแบบรูปคิดว่ามันเป็นแบบรูปไม่ใช่มันเป็นแบบนี้อะ
อ๋อ เป็นแบบไหน อันไหน
อันที่มันเป็นรูปแบบมีซุปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ๋อหนูอยากกินน้ำซุปแบบนั้นมากกว่า
อ่าฮะ
อ๋อ ถ้ากับแฮนเชียนมันไม่ใช่อย่างนั้นไง
อืมก็หนูไม่รู้ว่าวันไหนคือไหนอะ
อืม เดี๋ยวจะเช็คบิลแล้วค่ะทุกคนให้เขาห่อ <laughs> นั่งรอแล้ว ดูข้างหลังสวยมากค่ะข้างหลัง ว่าข้างหลังสวยแล้วข้างหน้าสวยกว่าอีก โอ้กอด อ่า อันนี้เป็นที่เหลือค่ะห่อกลับบ้านค่ะ ได้อีกหนึ่งอิ่ม สองอิ่ม สวยกว่าเดิมอีก โอ้ ไม่ไหวแล้ว หัวฟูหมดแล้ว กลับแล้วค่ะทุกคน ค่าเสียหายวันนี้ค่ะ แปดสิบแปดยูโร เกือบร้อยยูโรค่ะทุกคน สามพันตีไปสามพันกว่าบาท เป็นไง จะได้ห่อไปกลับบ้านไปกินตอนเย็นอีกนะคะ นี่ชื่อร้านค่ะ โคขุนนะคะ โคคูน ลงทางไหนโอ้ยอากาศข้างนอกเย็นค่ะ ประมาณแปดองศาเจ็ดองศานะคะ เข้าหน้าหนาววันแรกค่ะทุกคน โอ้ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ไปค่ะ กลับบ้านกันค่ะ ไปค่ะ ขึ้นรถกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เขียวแดงค่ะ สองคน เดี๋ยวจะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เดี๋ยวตัดลงให้ดูนะคะ ทุกคนรีบลงให้ดูวันนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ทำจะขี้เกียจแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราขับรถกลับบ้านแล้วค่ะ สองคนแม่ลูกค่ะ บ๊ายบาย